โอ้ย ผมว่าอย่ามาเอาไปยุ่ง
ได้ดูช็อตนี้ดีกว่าช็อตนี้ช็อตนี้มันเลิศ หนวด
โอ้ย
ชอบอะหนวด ตอนนั้น มันนานมากจริงอะหนวดเดี๋ยวก่อนช็อตนี้เลิศเธอเขาแบบเข้าไปในร้านกาแฟแล้วก็แบบว่า อยากจะบอกกับเธอที่สุดอยากบอกว่าฉันรู้สึกตึงตึงตึงหนวด เอาล่ะหนวดจะเข้ามาใน
อันนั้นคือเป็นแบบว่าเป็น MV เพลงแรกของผมเลยในชีวิต
นี่ ตายละเดี๋ยวจะขอขอแบบเปิดหน้าจออันนี้แล้วก็ให้ให้คุย
ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดแล้ว
เนี่ยอ่าอะไรอย่างงี้
เหี้ย
เธอตอนนี้แบบทรงเนี้ยเหมือนเธอไม่มีฟันเลยอ่ะ
เธอเธอ
เหมือนแบบคนฟันปลอมอยู่เลยอะ
เธอลองถามมันหน่อยสิว่าทานโทษอันนั้นหน้าคนหรือกรอบรูปอ่ะนะ
แล้วเธอไว้ผมทรงเป็กเป็นมนัดด้วยอ่ะ
อ๋อเรียกว่าทรงเป๊กเป็นมนัสเหรอ
ใช่ถูกต้องอ่ะเป็นตอบถูกเธอแอมแพม underscore ข้าวตอบเล็บว่าเป็นเธอขอบคุณก็หน่อยสิ
โอเคขอบคุณมากครับดีใจที่ได้ทำบุญด้วยอนุโมทนาสาธุครับผม
ใช่ข้อนี้สองหมื่นบาทนะคะรวมเป็นเพลงนี้ทำบุญไปได้สามหมื่นบาท
โอเค
โทษน้ำหมอนก็ชื่อด็อกเตอร์เอ็นด้วย
แล้ว ขอบคุณครับดีใจทุกคนด้วยครับแล้วก็บอกฝากบอกทุกคนด้วยว่าเออไม่ต้อง request แล้วก็ไม่ต้องส่งชื่อเพลงที่ผมเล่นเป็น เล่นเป็นพระเอก MV ขึ้นมานะครับผมขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวฉันจะได้อีกหนึ่งอันนึงเออวันนี้จะลืมบอกวันนี้แพรวทักมาหลังไมค์ด้วย
เอาเหรอแพ้มาว่าอะไร
จุจุอย่าบอกพี่บอยนะว่าวันนี้นาง งอนหลายคนเดี๋ยวให้ไปถามเอาเอง
แต่นี่นางนี่นางก็อยู่ในนี้นะ
เอาเหรออ้าวแพรโทษนะโปะไปแล้วอ้าวขอบคุณหนวดนะขอบคุณหนวดนะ
ใช่นางอยู่ในนี้ บาย
ใช่อ่ะเล่นต่อเธอมาเธอมาแทงต่อได้เธอต้องเอาออกเองฉันออกไม่เป็น
ฉันออกเองโอเค
เพลงต่อมาเลยดีกว่าไม่ให้เสียเวลานะคะ อันนี้เป็นเพลง จากคุณจ่ายศินี